สร้างสรรค์การศึกษา
ร่วมพัฒนาความคิด สร้างมันสื่อสารสุจริต สู่วิถีชีวิตที่พอเพียง
หมู่เฮาลูกจ้างป่านขอเสนอ เบเกอรี่ล้ำล้ำวาฟเฟิลโดนัท
หอมหวานสดใหม่ แซนด์วิชไส้สับปะ
น่ากินน่ากิน
คุกกี้ไส้มะนะ
ก็มีหลากหลาย
กล้วยฉาบเผือกฉาบฟักทองฉาบ
กรอบทนกรอบนานกรอบกรอบ และน้ำดื่มสมุนไพร
ดื่มแล้วสดชื่น กินขนมกะบะแก้สปาสเปที่เพิ่นพุงนะเจ้า ลำตั้งแต่นะเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านแม่ปาน แม่ปานประชาสงเคราะห์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสองค่ะ กระผมเด็กชายพงศกรอินสอนครับ
ดิฉันเด็กหญิงดาคน้องค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจิราภานาครักษ์ค่ะ และดิฉันนางสาววชิราพรชาติค่ะ โรงเรียนของเราได้ก่อตั้งบริษัทสร้างการดีเพื่อประชาบาลที่ผลิตสินค้าเป็นขนมเบเกอรี่และเครื่องดื่มสมุนไพรค่ะ
หลักการและเหตุผลนะครับเนื่องจากโรงเรียนบ้านแม่ปานแม่ปานประชาสงเคราะห์ของเรา ตั้งอยู่ในตำบลบ้านแม่ปานอำเภอลองจังหวัดแพร่ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ป่ารกส่วนใหญ่ และยังมีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมเดิมอยู่ ชาวบ้านส่วนใหญ่จะทำอาชีพเกษตรกรรม เกษตรกรในตำบลบ้านแม่ปานส่วนใหญ่จะปลูกกล้วยข้าวโพด มะนาว สับปะรด เป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกได้ง่าย ผลผลิตดีและได้กำไรที่ดีครับ
ถูกต้องแล้วค่ะถึงแม้จะได้ราคาดี แต่เนื่องจากมีการปลูกในจำนวนปริมาณมาก และเป็นที่ต้องการ
เรื่องบริษัทสร้างการดีมันไม่ถึงสองปีมันโดนตัด
ล้นตลาด ราคาถูกขายไม่ได้ อีกทั้งพ่อค้าคนกลางจะรับซื้อสินค้าทางการเกษตรในราคาที่ และไม่นำสินค้าทางการเกษตรในบางประเภท จึงทำให้เกิดปัญหาผลผลิตเน่าเสียและเกษตรกรในตำบลแม่ปานสูญเสียรายได้และขาดทุนค่ะ ทางคณะกรรมการบริษัทจึงมีความเห็นที่นำสินค้าทางเกษตรในท้องถิ่นเข้ามาปรับประยุกต์ดัดแปลงให้เป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์ แล้วนำมาจำหน่ายผ่านระบบสหกรณ์โรงเรียน ร้านค้าในชุมชน ตลาดสดและช่องทางออนไลน์ค่ะ
จากที่ได้รับความร่วมมือจากทางโรงเรียนและชุมชนจึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้นำสินค้าทางเกษตรเข้ามาปรับประยุกต์ดัดแปลงอันได้แก่ขนมเบเกอรี่ เช่น วัฟเฟิลกล้วยหอม วัฟเฟิลสองข้าวโพด แซนด์วิชแสนอร่อย คุกกี้ไส้สับปะรด กล้วยฉาบ เผือกฉาบ ฟักทองฉาบ และเครื่องดื่มสมุนไพรที่ช่วยเสริมสร้างทักษะอาชีพและรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียนค่ะ
ครับ ทางนี้เราได้มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านระบบสหกรณ์โรงเรียน ร้านค้าในชุมชน ตลาดสด และช่องทางออนไลน์ครับ ผลิตภัณฑ์ของพวกเราเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงาน สามารถรับประทานแทนของว่าง ขนมกรุบกรอบ สามารถรับประทานแทนอาหารเช้าได้ครับ และที่สำคัญมีคุณค่าทางโภชนาการที่ดี ส่งผลให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์และทำให้ร่างกายแข็งแรงครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินกิจกรรมคือ การปลูกฝังคุณลักษณะ ห้า ประการ ตามโครงการโรงเรียนสุจริต อันได้แก่ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์ สุจริต อยู่อย่างพอเพียงและมีจิตสาธารณะค่ะ ในส่วนของวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานนั้น หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถหารายได้ระหว่างเรียน สอง เพื่อประสบการณ์และนำเสนอที่นำสินค้าประมงทางเกษตรเข้ามาปรับประยุกต์เพิ่มมูลค่าสินค้า สาม เพื่อปลูกฝังลักษณะ ห้า ประการของโครงการโรงเรียนสุจริตค่ะ
ของพวกเราก็คือ หนึ่ง สมาชิกทุกคนมีรายได้ระหว่างเรียนจากการขายขนมเบเกอรี่และเครื่องดื่มสมุนไพรค่ะ สอง สมาชิกทุกคนมีความรู้และประสบการณ์ในการทำขนมเบเกอรี่และการขายค่ะ สาม สมาชิกทุกคนมีคุณลักษณะ ห้า ประการตามโครงการโรงเรียนสุจริตค่ะ
ระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรมคือ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับ ที่สำคัญพวกเรามีครูที่ปรึกษาคือ คุณครูนนทลีใจจะดี และคุณครูณัฐิกาวงศ์ไงคำ ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการธวัชพรมีครับ
ในส่วนของของงบประมาณในการดำเนินงานแบ่งออกเป็น สาม ส่วนได้แก่ หนึ่ง งบประมาณจากทางบริษัทสร้างการดีจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สอง หุ้นสมาชิกจำนวน สองร้อยแปดสิบ หุ้นเป็นเงิน สองพันแปดร้อย บาทค่ะ สาม เงินที่กู้ยืมจากทางโรงเรียนบ้านแม่ปานจำนวน ห้าพัน บาท รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน สองหมื่นสองพันแปดร้อย บาทค่ะ
การดำเนินงานของบริษัทสร้างการดีเพลินพุงบายช้างฟานได้ดำเนินกิจกรรมทำขนมเบเกอรี่และเครื่องดื่มสมุนไพรให้นำสินค้าทางเกษตรในท้องถิ่นเข้ามาปรับประยุกต์เพิ่มมูลค่าสินค้า แล้วนำมาจำหน่ายผ่านระบบสหกรณ์โรงเรียน ร้านค้าในชุมชน ตลาดสดและช่องทางออนไลน์ รวมถึงการรับจัดอาหารว่างในงานประชุม อบรมสัมมนาของโรงเรียน หน่วยงานเทศบาล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลค่ะ
โดยในการดำเนินงานทุกขั้นตอนนะครับ จะมีคณะกรรมการบริษัท คณะกรรมการปปชสพฐน้อย และคณะกรรมการปปชสพฐชุมชน คอยตรวจสอบติดตามการดำเนินงานอยู่ครับ
ผลจากการดำเนินกิจกรรมทำให้พวกเราได้รับประโยชน์ที่สำคัญที่สุดสามประการคือ หนึ่ง สมาชิกทุกคนมีรายได้ระหว่างเรียนจากการขายขนมและเครื่องดื่มสมุนไพร สอง สมาชิกทุกคนมีมีความรู้และมีประสบการณ์ในการทำขนมและมีประสบการณ์ในการขายสินค้า สาม สมาชิกทุกคนมีคุณลักษณะห้าประการตามโครงการโรงเรียนสุจริตค่ะ
จากที่ได้ดำเนินงานบริษัทสร้างการดีเพิ่มขึ้นไว้ช้างบานสิ่งที่เราได้รับมากกว่ารายได้ที่เป็นตัวเลขคือ
ทักษะกระบวนการคิด การฝึกออกแบบโลโก้ บรรจุภัณฑ์ รวมถึงการนำสินค้าในเกษตรท้องถิ่นเข้ามาปรับประยุกต์เพิ่มมูลค่าสินค้า และฝึกการขายสินค้าให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนค่ะ
ครับ มีวินัยในการทำกิจกรรมของพวกเราจะใช้เวลาในช่วงพักกลางวัน ชั่วโมงชุมนุม กิจกรรมเลิกเวลาเรียน เวลาว่างหลังเลิกเรียนและในวันหยุดครับ
ซื่อสัตย์สุจริต การรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การบันทึกบัญชี การคุมรายรับรายจ่าย และการรายงานผลการเบิกจ่ายเงินในที่ประชุม รวมถึงการซื่อสัตย์ต่อลูกค้าของเราอีกด้วยค่ะ อยู่อย่างพอเพียงคือ การนำผลผลิตทางการเกษตรในชุมชนเข้ามาผสมผสานเข้ากับผลิตภัณฑ์เพิ่มพุงบายช้างปานของเราค่ะ
และสุดท้ายค่ะ มีจิตสาธารณะ พวกเราได้แบ่งเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการขายขนมเบเกอรี่และเครื่องดื่มสมุนไพรไปบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์ เช่น กิจกรรมของฝากโรงเรียน กิจกรรมงานบุญต่างๆ กิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนที่ขาดแคลนค่ะ
บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านแม่ปาน แม่ปานประชาสงเคราะห์ภายใต้ชื่อเพลินพุงบายช้างปาน
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็เนื่องจากว่าสินค้าของเราที่ขายอย่างนี้ค่ะมีมากมายหลายอย่างเลยค่ะ สามารถรับประทานได้เรื่อยๆรับประทานแล้วเพลินค่ะตั้งชื่อว่าเพลินค่ะ ทำมา ตั้งแต่ปีหกหกค่ะ
มาแต่ปีก่อนนะครับพวกเราไม่ได้ทำกล้วยฉาบครับพวกเราก็เลยพัฒนาจากฉาบแบบต่างๆมาเป็นขนม
ขยายโอกาสค่ะ
หนูอยู่ตั้งแต่ปหนึ่งจนถึงปหนึ่ง
เก้าปีถึงจะไปออก
แล้วเสร็จปุ๊บ มีมีจบจบเรียนบริษัทเนาะแต่เนี้ยทำไมถึงได้มา
ใครอยู่ ปีบ้างเนี่ย ถ้าสิบปีนี่ตกความชัน
มันมีแต่รูป
ป้ายแบบนี้มันไปไหน ป้ายอย่างเงี้ย ไหน มันเป็นไฮไลท์ของงานเนี่ย อ่ะเขียนว่าหกหกอะไรไม่รู้ย้ายไปไหน แต่ควรเนี่ยมันไปไหน เธอเลยทีหลังส่งมาป้ายนี้ให้เธอด้วย
ใช่แล้วค่ะ พวกเราได้พัฒนา ค่ะซึ่งจะเป็นความเป็นการ โลโก้ต่างๆค่ะ และก็จะนำโลโก้ที่ได้ค่ะไปเปรียบเทียบค่ะค่ะว่ามันเหมาะสมไหม ค่ะเพราะว่าเรามีครูและผู้บริการศึกษาและองค์กรใช่แล้วค่ะ
ก็ลองชิม คือกำลังจะย้อนแย้งไงว่า น้องกำลังเสนอสุขภาพแต่ครูบอกว่าเกินครูอ่า มันไม่สุขภาพ
มันอาจจะเป็นน้ำสมุนไพรสุขภาพ แต่มันไม่ได้พูดถูกนะ
เขาถูกนะ อ่า หุ้น คนละไม่เกินกี่หุ้น
สิบหุ้นค่ะ
คนที่ซื้อสามสิบหุ้นได้ไหม อ๋อเขากำหนดมาให้
ก็ร้อยหนึ่งปันผลหรือยัง
การศึกษาที่แล้วปันผลค่ะ
ได้กันเท่าไหร่
ทำไม
ลงร้อยหนึ่งได้สองร้อยโอ้กูก็อยากลงวะ
ทำไมทำไมทำไมกำหนดว่าไม่เกินสิบหุ้น กำหนดไปใครกำหนด แต่คำว่ากำหนดหมายถึงอะไรคือเรากำหนดกันเองหรือว่าตามตามคู่มือการแนะนำไปดูดีๆนะ ถ้าเกิดหนูบอกว่าคู่มือไปดูดีๆนะว่ากี่หุ้น หุ้นละไม่เกิน
ไหนประธาน แล้วประชุมแล้วใครจด
เพราะว่าหุ้นแล้วไม่เป็น
ไม่มา ถ้าเลขาไม่มาใครจดแทน แล้วหนูประชุมแล้วเนี่ยมา อ่าประชุมเรื่องอะไรกัน อ๋อประชุมวางแผนที่จะมานำเสนอที่นี่ แล้วจดไว้ด้วยใช่ไหม จดไม่จดซื่อสัตย์สุจริตห้ามโกหกครู ครูเชื่อว่าเธอจดเยอะนะ
อ่า อ่ะอันนี้เดี๋ยวครูบอกให้เนาะว่าหุ้นหนึ่งอ่ะไม่เกินสิบบาท แต่แต่ละคนอ่ะไม่เกินห้าสิบหุ้น เออ ให้จด
ใหญ่แล้วป้าสุขภาพเกินพุงมาแล้ว
เพลินพุงแต่เมื่อกี้หนุ่มบอกว่าเพื่อสุขภาพแต่ชื่อบอกว่าเพลินพุง
หมดเวลาแล้วค่ะ
ครับครับ เราต้องเกรงใจคันนี้นะครับ
ลำปางสามอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ
มาขอใหม่บอกมาขอใหม่ เก่งมาก